กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ STARBUX Stone Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม สิบห้า วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป อ่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ อยู่กับเกม อ่า ไอ Arise Crossover นะครับ เกมแนวซงจินวูนะครับ ที่เราจะเล่นนะครับ เป็นซงจินวูนะครับ คอยตีมอนแล้วก็อ่าชุบชีวิตมอนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟปกตินะครับกำลังจะไปตีบอสมดนะครับ รอบอสมดเกิดอยู่นะครับ รอแป๊บนึง เดี๋ยวจะมีข้อความขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับบอสมดจะอยู่โซนนั้นนะครับ โซนที่ผมมันหันหน้าไปทางนู้นนะครับ เนี่ยเนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้วเนี่ยมดมาแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการไปนะครับก็คือบินไปก็ได้นะครับ หรือพุ่งไปก็ได้วิธีเนี่ยเนี่ยน้องนี่คือจุดเกิดเริ่มต้นนะครับ น้องเห็นแผ่นป้ายไปที่สองไหมเนี่ยมดมันอยู่ตรงนี้ครับมดมันอยู่ตรงนี้แล้วก็บินไปเลยครับนะครับ ถ้าใครไม่มีบินนะครับ น้องก็อ่ากด dash พุ่งไปก็ได้นะครับ หรือซื้อเรือมาครับ ซื้อเรือไปก็ได้นะแต่ถ้าน้องไม่มีบินนะครับ หรือไม่มีเรือ ผมว่าน้องอย่าเพิ่งไปตีเลยเพราะ damage น้องไม่น่าจะไหว damage น้องควรจะ อ่ายี่สิบอ่าสองร้อย B ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเริ่มฟาร์มเบรุได้ไอไอเจ้าเบรุได้นะครับ เพราะว่าเลือดเขาเยอะมาก น้องต้องทำ damage ให้ได้สามสิบทีขึ้นไปนะครับ เนี่ยแล้วก็บินไปนะครับ หลังเขานะอ้อมไปเลย นี่ตอนนี้เขาก็เริ่มตีกันอยู่ไม่รู้ตีกันยังอ่ายังไม่เกิดนะครับ ยังไม่เกิดข้อความยังไม่ขึ้น ข้อความยังไม่ขึ้นนะครับเขากำลังมากัน เอ่อถ้ามอนเกิดแล้วมันจะมีข้อความขึ้นนะครับ อ่าไอ้ queen มันจะมาก่อนนะครับ queen จะมาก่อน queen จะอ่า Ant Queen จะมาให้เราตีตัว Ant Queen ตัวนี้นะครับ ตีแล้วถ้าเราจับจะได้เป็น rank S นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแล้วก็อ่าถ้ามันติดโล่นะครับ มีมอนเกิดเราต้องตีไอตัวมดพวกนี้ก่อนนะ มดพวกนี้มันอ่ามันจะเอามาอ่าทำให้บอสอ่า Ant Queen อมตะนะครับ มันจะโผล่สี่รอบนะครับ อันนี้รอบที่สองนะครับเราก็ตีนะครับนี่เราก็ตีเขาก็มากันใหญ่นะครับ มากันใหญ่ โอเคเราก็ตีต่อ อ่า แล้วก็รอไปเรื่อยๆครับ อ่ะ เดี๋ยวก็มารอบเท่าไหร่รอบสามนะครับ รอบที่สามตีอีก อ่ารอบที่สามตี อ่าตีไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตีต่อ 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 มาตีเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอรอบสุดท้ายครับนะรอบสุดท้ายเด้งดึ๊บอ่ะ โอเค ตีอีกรอบ นี่คือรอบสุดท้ายนะครับ เราก็จะฆ่า Ant Queen ได้นะ <coughs> โอเค มาตีหมดแล้วมาตายซะเอ Ant Queen ตัวละครตัวนี้นะครับไอ้นี่ผมจับได้ด้วยอ้าวเอาโชคดีจัง เออแต่ตัวละครมันก็ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่มันก็พอใช้ได้ตัวนี้ครับ Ant Queen เนี่ยผมมีเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเปิด stack ให้ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวในนี้มาแล้วมาแล้วเบรุมาแล้วครับตัวนี้เบรุนะครับการันตีเป็น rank S นะครับคือเอ้ย rank double S นะครับเป็น สอง S นะครับถ้าจับติดเป็น double S ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เห็นไหมครับเลือดมันสามคิว คือน้องต้องทำ damage ตรงเนี้ยตรงตรงอ่าซ้ายล่างนะครับให้ได้เกินสามสิบทีนะครับถึงจะมีโอกาสจับมันได้ <coughs> อ่ะเดี๋ยวนั่งรอไปนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับเออตีไปเรื่อยส่วนผมอยู่ในเซิร์ฟปกติที่มีคนเขาฟาร์มอยู่ก็ อ่ามันก็จะตีวะไต <coughs> ตีไวนิดนึง เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตีชิวๆตีชิวๆไปครับ อ่า ไอเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมเอาอ่าเวลาว่างมาเปิดไอ้นี่ให้ดูนะครับเปิดอะไรวะ อ่า stack นะครับเปิด stack อ่า แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่าเลือดเหลือครึ่งหลอด โอเคได้แหละได้น่าจะ ปิดโอเคผมปิดอันนี้อันนี้ผมปิดอะไรนะครับเพราะว่าจะให้เห็นนะครับว่าถ้าน้องตี damage ถึงอ่ะจะขึ้นสามารถชุบได้นะครับจะขึ้นชุบได้แต่ถ้าให้ damage นั้นคือไม่ถึงอ่ะจะขึ้นชุบไม่ได้อ่ะเราก็มาเปิดดูนะครับอันนี้กดใส่ภาษาลืมเปลี่ยนแป๊บนึงใส่ S นะครับ damage อ่า แปดจุดเจ็ด บี นะครับมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แปดจุดเจ็ด บี นะครับส่วนมดนะครับ rank จะเป็น double S นะครับคือเป็น สอง S นะถ้า up level ตันจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม บี นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับค่อนข้างเยอะ นี่ อ่ะเดี๋ยวรอนะครับรอมันตายนะครับดูนะว่าจับติดหรือเปล่าคือบอกได้คำเดียวนะครับว่าผมเล่นมาสิบชั่วโมงนะครับยังจับได้แค่แค่ห้าแค่สี่ตัวสี่ตัวห้าตัวน่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าจับแทบจะนับตัวได้เลยนะเออนี่มีคนได้ G นี่นี่นี่ rank G เว้ยมีคนโชว์ G ว่ะนี่ rank G นะครับมีโอกาสได้คือเอ้ยจับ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 เนี่ยผมจับได้กด E E สามรอบแตก จบข่าวจับไม่ได้นะครับก็ อ่าวิธีการหาเบริมารุก็จะประมาณนี้นะครับไอไอตัวเบรุนะครับบอสมดก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าน้องโชคดีอ้าว shutdown เซิร์ฟ อ่ะเดี๋ยวตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับตัดมาตรงนี้เลยเข้าเข้าเซิร์ฟใหม่มาอ่ะเดี๋ยวผมเปิด stack อ่าเจ้า บอสมดให้ดูนะครับ บอสมดนะครับที่ผมได้จะเป็น double S ทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันการันตี double S แล้วถ้าได้ rank G นะครับ มีโอกาสหนึ่งในร้อยนะครับ จะได้ rank G ที่ damage สองจุดสามสี่ T ถ้าได้มาก็ จี จี เลยนะครับ แม่งโหดมาก เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมในอัปเดตปัจจุบันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ